สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดบริษัททริปเปิลทูจำกัดเสนอ <laughs> เมื่อวานคุณดาวเต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับแต่ว่าทำได้แค่สามสิบฟองเท่านั้นยังเหลืออีกเก้าสิบห้าฟองโอ้โหอีกเยอะทีเดียวครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงไปช่วยกันเชียร์คุณดาวได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะรายการใหม่เลยพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะฮะกับรายการร้องแลกไข่ครับ กติกาของเราง่ายๆนะฮะมีสิ่งของที่ท่านต้องการนะครับมาร้องเพลงสามครั้งนะฮะสะสมไข่ให้ได้เท่ากับจำนวนที่คณะกรรมการของเราขอไว้กรรมการที่ขอไว้วันนี้เป็นคุณบอลนคอมแล้วก็เฟิร์นแล้วก็ชื่ออะไรนะสมจิตนะฮะสมจิตจงจอ
พี่สมจิต
สวัสดีครับ นะโอเคขอไว้แล้วนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฟองอย่างที่บอกนะครับถ้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าฟองนะฮะได้สิ่งของที่ขอมาเป็นชุดร้องเพลงคาราโอเกะมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทวันนี้ที่คุณขอมาจะไปให้ลูกซ้อมซ้อมร้องเพลงคาราโอเกะนะแต่ถ้าไม่ถึงคุณโดนปั้นจันนะฮะโอเคไปครับ นะโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฟองแต่ที่แน่ๆถ้าหากว่าสมัครมาในรายการของเรานะครับแล้วทำได้หนึ่งร้อยห้าสิบฟองเต็มๆเลยเรามีเงินรางวัลให้ห้าหมื่นบาทนะครับ น้องดาว เมื่อวานร้องไปแล้วหนึ่งเพลง
โอ้โหขนลุก
อ่ะเชิญพี่ๆกรรมการมีอะไรอยากจะช่วยเขาไหมเขาร้องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฟองร้องทำไปได้สามสิบฟองเองพี่บอลมีอะไรแนะนำเขาไหม
เอาไปให้ลูก
ฮะ
ให้ลูกฝึกร้องเพลง
ครับ
ลบความคิดซะ ตัวเองอ่ะฝึกร้องด้วย
เขาต้องแก้ไขตรงไหนอ่ะ
คืออย่าอย่าลืมว่าร้องเพลงเร็วแล้วไม่ค่อยออกกำลังกาย
นี่ไง
พอร้องแล้วจะเหนื่อยพอเต้นแล้วจะเหนื่อยอยู่ที่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยคุณจะใช้เพลงอะไรร้องแล้ว ดูที่ว่าคุณจะเต้นเยอะหรือเต้นน้อยอีก
เออ
เพลงช้า
น้องดาวเพลงต่อไปเอาเพลงอะไร
เมื่อไหร่จะพอค่ะ
ของแม่เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญอำนวยพร
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่
เสียงจะแหบๆหน่อยพี่หมอลำไหมอ๋อหมอลำไงเออ
หมอลำ
เพลงนี้เขาอาจจะได้โชว์พลังเสียงนะเพราะเพลงเมื่อกี้นี้มันไม่ได้เน้นพลังเสียง
นี่
มันเน้น entertain
แต่เขาจะห้ามนิ่งนะ
แต่จะบอกก่อนเลยว่าเมื่อกี้นี้ความผิดพลาดไม่มีอะไรเลยนะเรื่องเสียงโอเค
เดี๋ยว
การแสดงก็โอเค
จริงนะ
แต่มันอยู่ที่แววตาและสีหน้าของพี่เขา
นั่นไงนั่นไงเมื่อกี้เขาร้องเป็นไง
มันร้องแล้วอะเวลามันเหนื่อยมันไม่เก็บอาการ
อ๋อเหรอ
หน้ามันออกหมด
ขออีกครั้ง ขออีกที
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราชอบ เราชอบว่ะ
หนูหนูขายสวยอยู่ คือเวลาเราเหนื่อยเราอะไรก็ตามแต่
เออเออ
มันจะต้องเก็บอาการไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเหนื่อย
ถ้าเราเหนื่อย
เราเต้นไป
อ่า
เต้นไปยิ้ม
อ่าปั๊บ
ยิ้มไป
ยิ้มนี่ช่วยอะไร
ยิ้มช่วยให้คนไม่รู้ว่าเราเหนื่อย
อ่า การยิ้มช่วยรู้ว่าเราไม่เหนื่อย
เออ
อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งพอยิ้มเห็นไหมเขาเขาอ้าปากหายใจทางเหงือกไป
อ่ะ ได้ มีประโยชน์สองต่อ
ดูไม่รู้เลย
เก็บอาการ
เหมือนนักร้องไงเวลา
ทำไมฮะ
ร้องร้องอยู่แล้วคัน
อ่ะ
ยังไง
ถ้าไปเกามันก็น่าเกลียด
เออ
มันก็ต้องแก้เก็บอาการ
ยังไง
ทำไงอ่ะ
ไง
อ๋อถ้าคัน
เออเออ
เดี๋ยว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  กลับไปทายาก่อนไหม เชื่อผมถ้าออกอาการนี้มึงกลับไปทายาก่อน
เมื่อกี้เนี่ยเขาร้องดีนะขึ้นยากขึ้นดีมากเลย
เออใช่
ใช่
พอเต้นนั่นเลยเลยครับ
แต่เพลงนี้ไม่เต้นดิเพลงนี้ไม่เต้นเพลงนี้ไม่เต้นครับพี่
อาจจะดีขึ้น
วิธี
เออ
วิธีการง่ายๆ
ทำไมฮะ
ร้องเพลงเร็วเต้นเยอะตัดท่าเต้นออก
เออ
อ่าร้องสิเพลงเร็วอย่ารีบหายใจเดี๋ยวเหนื่อยตัดออก
ฟังเขาเพราะเขาเป็นนักมวยไงเขาเป็นนักมวยไง
เสียงเสียงพอเสียงมันโดดปุ๊บเพี้ยนตัดออก
อ่า
ทุกอย่างตัดมันออกไปเลย ไม่ได้ผมอยู่ใกล้ลำโพงเนี่ยเสียงจ้าขึ้นมาที่หูผมเนี่ย
ร้อง ร้องเพลงสงสารสมจิตด้วยลำโพงอยู่ติดเขาที่สุด ถึงว่าเมื่อกี้สมจิตเหมือนจะตั้งใจฟัง
โอ้จ้าไม่หยุดสักที
ช้าไม่หยุดเลย
ขอลีลาไม่ต้องเยอะมาก
อ่า
นะ
แต่ต้องมี inner นะ
อ่า
ที่สำคัญคุณดาว
ค่ะ
ขาดอีกเก้าสิบห้านะ ห้าหมื่นเราหมดสิทธิ์ไปแล้ว โอเคไหม
ค่ะ
คิดถึงเครื่องคาราโอเกะไว้คิดถึงหน้าลูกของเราที่กำลังเฝ้ามีเราเป็นความหวังและหลักชัยของชีวิต
หลักชัยด้วย
หลักชัยของชีวิตโอเคนะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ ผัวไปมีเมียน้อย เราเป็นหญิงแกร่งเราจะรออยู่ตรงนี้เอาให้เต็มที่พอใจแล้วกลับมา
โอ้
เมื่อไหร่จะพอสิริน
เมื่อไหร่จะร้องสักที
มันต้องมีเกริ่นนำมันต้องมีโฆษกเกริ่นนำ
นี่ตมตมเหมือนมีปัญหาชีวิตที่เราเนี่ย
โฆษกเกริ่นนำ
ขอให้โชคดีครับเมื่อไรจะพอสิรินหอมทวนลมน้องดาวเชิญ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใคร ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะเธ ยังไง เธอก็ลื่นก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้วเธอยังไปต่อ ไม่เคยจะพอมันจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนี เพราะยังมีหวัง ในใจ
เยี่ยมโอเค ยอดเต็มที่
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้เอาให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบายเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอชงคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบคลอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกราฉันก็ไม่ว่าเมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรงนี้
เพี้ยนนิดนิดเพี้ยนหน่อยหน่อย
โอ้โหจบเพลงที่สองไปแล้วครับมีเพี้ยนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคุณดาวยังขาดไข่อีกตั้งเก้าสิบห้าฟองโอ้โหเยอะทีเดียวครับคุณดาวจะได้ร้องเพลงที่สามต่อหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
โดนใจไหมโดนใจไหม
โอ้ยโดน
นี่
เพี้ยนนิดนิดเพี้ยนหน่อยหน่อย อยากจะบอกว่านี่ความในใจของน้องดาว
ครับ
เมื่อเธอพอฉันรอในป้อมนี่แหละ
เออ
แต่สิ่งที่เขาร้องนะเห็นเลยว่าทุกคนห้าสิบคนยกมือพร้อมๆกัน
ฮะ อ่า
ชื่นชอบ
พอแล้ว
อันนั้นครอบดีกว่าแล้วครอบฟังแล้วเป็นไงชอบสิ
ฮะ
ชอบสิ
จะอ้วกอยู่แล้ว ขึ้นดีทุกเพลงเลยอ่ะ
ขึ้นดีทุกเพลงเหรอ
พอร้องไปร้องมาเอาอีกแล้วเพี้ยนอีกแล้ว
ฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะสำหรับเพลงที่สองนะเมื่อไหร่จะพอพวกเราคิดว่ายังไงครับพร้อม แจกไข่ สิ่งสำคัญนะฮะสำหรับน้องดาวนะครับตรงนี้คณะกรรมการจากทางบ้านแจกไข่กันมาแล้วแต่ได้กี่ฟองผมยังไม่บอกต้องได้สี่สิบห้าก่อนนะต้องได้สี่สิบห้าถึงจะมีสิทธิ์ไปต่อไม่งั้นก็โดนปั้นจันนะฮะไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะว่าผมจองสารสีไว้ให้แล้ว
เออผมว่านิมนต์พระไว้เลยดีกว่าไหมครับ
คิดว่าถึงไหมสี่สิบห้า
น่าจะ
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 นครถึงไหมสี่สิบห้า
คำว่าน่าจะไม่น่าพูดหรอก
อาจจะร้องไม่เพราะแต่ร้องแล้วโดนใจอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเขาดูนะน้องขา อุ้ย มา จริงอ่ะมาลุ้นกันนะฮะ คะแนนที่ต้องการนะสำหรับเพลงนี้นะฮะต้องสี่สิบห้า
ครับผม
สี่สิบห้าขึ้นไปถ้าต่ำกว่าสี่สิบห้าหมดสิทธิ์เพราะว่ารอบรอบหน้านี้มีแค่ห้าสิบถูกไหมและคะแนนของน้องดาวครับ สำหรับเพลงที่สองเมื่อไหร่จะพอ คือ สี่สิบห้าคะแนนครับ
ป๋า นี่ผมต้องทนต้องทนฟังอีกเพลงเหรอ
โอเคโอเคเฮ้ยถือว่านี่คณะกรรมการนี่โดนใจเห็นป่ะน้องเบิ้งขอบคุณมากครับขอบคุณมากอาเชิญพักผ่อนก่อนน้องเบิ้งระวังตกนะคะโอเคเฮ้ยโอ้โห คนนี่
เฮ้ย
นี่เขาได้ลอยน้ำขึ้นมาเลยนะหลุดขึ้นมาเลยนะ
ลอยน้ำพูดอย่างไร นี่คนไม่ใช่พระลอยน้ำ
ลอยลำ
ใช่เขาเรียกว่าคนจมน้ำไปแล้วเหมือนมีชูชีพปุ๊บโผล่ขึ้นมาจากน้องๆทางบ้านเลย
หน้าเขาดูหมดหวังไปแล้วแต่ว่า
เออ
ได้อะ
เพลงแต่เพลงสุดท้ายคุณจะให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้องห้าสิบฟองต้องเต็ม
ใช่
เอาละ
เต็ม
เอาละเพลงเพราะๆเราฟังกันมาเยอะ เออเพลงเพี้ยนๆเนี่ยฟังกันบ้าง ให้คะแนนด้วย
ถ้าเกิดเขาไม่ได้ห้าสิบลงปั้นจันเลยถ้าได้ห้าสิบได้ชุดร้องเพลงคาราโอเกะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทกลับบ้าน อันนี้เป็นเพลงที่ผมเลือกให้คุณ
ชิงดำ
เหมาะกับอาชีพคุณมาก ยาม
เออ
วงลาบานูน
อ๋อลาบานูน
อ่าลาบานูนร้อง
เพลงใหม่เพลงใหม่เขาชื่อเพลงอะไร
เชือกวิเศษ
เขาร้องไงเชือกวิเศษ
ฉันไม่ใช่เชือกวิเศษ
ป๋าคะ
อะไรคะ
ห้าสิบเนี่ยมันเยอะไปไหมคะ
เยอะไปใช่ไหม
หนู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 ห่วงใจแทนพี่เขาอะค่ะ
ห้าสิบเพลงสุดท้ายจะทำถึงหรือเปล่าไม่รู้เพลงเนี้ย
จะลดราคาเหรอ เราคิดว่าจะลดไหม
ขอหน่อยเดี๋ยว
ลดหน่อยนึงลดหน่อยนึง
ลดหลายโลเลยแหละ
ไม่ใช่ลดน้ำหนัก ลดจำนวนฟองสิ
ลดจำนวนฟองอะ
ลดจำนวนฟอง
ก็ให้เขาต้องหน่อยนะเพราะว่าสองเพลงที่ผ่านมาร้องจากรถติดลม
ป้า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 เอางี้คิดว่าผมถ้าเป็นผมถามผมนะผมคิดว่าถ้าเกิดเขาได้เท่าเพลงนี้ผมให้ ดีไหม
ดีครับ
สี่ห้า
ดีครับ
สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าไหวไหมสี่ห้า สี่ห้าฟอง
ทำหน้าเหมือนไม่พอ
ยามนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอยู่ที่คณะกรรมการนะสี่สิบห้าฟองผมให้เลยพบเลยครับยามน้องดาวซีรินหอมทวนลม
คณะประเมินสิ่งของใจดีครับลดจำนวนไข่ให้คุณดาวตั้งห้าฟองอย่างนี้คุณดาวจะได้คาราโอเกะกลับไปให้ลูกหรือเปล่าติดตามชมช่วงหน้าครับ
ยามน้องดาวซีรินหอมทวนลม
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมให้หาวฉันรอจะคุยกับเธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอก็ฝันไว้ไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอดาวอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน เฝ้าบ้านให้เธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ เธอขับคืนเธอก็ฝันร้ายไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันก็คงยาวอยู่ประจำทุกเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันก็คงยาวอยู่ประจำทุกเช้าทุกวัน เฝ้าบ้านให้เธอ ฉันยังมีใจให้เธอ แม้ทุกทุกคืนต้องหา ฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอรักเรา
เป็นไงพี่บอลพี่บอลเป็นไงเป็นไง
เซอร์ไพรส์
ร้องจะขาดใจตายขนาดนี้
แรกๆร้องยามหลังๆร้องเป็นอปพลเลย ว้า
ป้องกันทั้งหมู่บ้าน
สุดยอด
ใส่เต็มที่แล้วเต้นวัยรุ่นมาก
ยังไงยังไง
เต้นแล้วมันก็เพี้ยน
อ้าว อ้าว
อะไร
อะไรเวลาแล้วอ้าว
เชียร์ up เชียร์ up
เอาเชียร์เอาเชียร์
เชียร์คนดู
เชียร์ entertain หน่อย entertain อ่ะ
พออ้าวพออ้าวปั๊บก็เสียงหลงก็สิ
เออ
อ้าวไม่ได้ยินมาละ อ้าว
เขาหลงคีย์นิดนึงแล้วเขาก็กลับมา
ปล่อยเขาหลงไปเดี๋ยวก็มา โอเคอยู่ที่พวกเรานะ ใครที่เขาต้องการ สี่สิบห้า ฟอง เขาจะได้เครื่องคาราโอเกะไปให้ลูกเขาหรือเขาจะเละอยู่ในประจันของเรา อยู่ที่คำตัดสินของพวกคุณครับ แจกไข่ คุณสิรินรปภของเรานามาร้องเพลงยามเป็นไงฮะนครเมื่อกี้นครบอกว่าชอบมากเลยร้องได้ดี
ร้องดีกว่าลูกทุ่งอีก
ร้องดีกว่าลูกทุ่ง
ถ้าไม่เต้นด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเออแต่เมื่อกี้ฝืนไม่เต้นไม่ได้เหรอ เมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นจังหวะ
ไม่ได้ยินมาแล้วเนี่ย
มันต้องโยก
อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมอีกสักครั้งได้ไหม
เอาดนตรีร้องสดๆ
ร้องสดร้องสด
แยกเลย
ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป
ฉันก็แบบ
โอเคแต่สรุปตรงนี้ครับเขาต้องทำให้ได้อะไหรสี่สิบห้าเมื่อกี้คณะกรรมการเราลดลดราคาให้ด้วยนะสี่สิบห้านะจะได้ไปเลยนะฮะเป็นชุดร้องเพลงคาราโอเกะมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่ถ้าไม่ถึง เจ้าหน้าที่ผมพร้อมอยู่แล้วจะพาคุณเข้าล็อกตรงนั้นปั้นจันทับลงมาโอเคมาดูคะแนนกันเขาจะได้ไหมนะฮะขอชมขอชมขอชม
เป็นไง
อุ้ย
โอ้ยก่อนครั้งสุดท้าย
ซ้อมก่อนไหมซ้อมซ้อมเข้าก่อนไหม ซ้อมเข้าก่อนไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะ
ค่ะ
ไม่ซ้อมเหรอ
ไม่เอาค่ะกลัว
โอเคมาดูกันนะฮะคณะกรรมการของเราก็คงให้คะแนนเต็มที่แล้วล่ะเขาต้องทำให้ได้สี่สิบห้าและคะแนนของคุณสิรินหอมทวนลมเพลงยามเพลงสุดท้ายของคุณในชีวิต
โอ้ยในรายการ
สี่สิบเจ็ดคะแนน
ร้องแบบนี้ได้คะแนนขนาดนี้เหรอเที่ยวหน้าเปียกมาแล้ว
ผมบอกแล้วรายการของเราไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกันตัวเองใช่ไหมแล้วก็ไข่ที่ได้ได้จากทางบ้านต้องขอบคุณเขาขอบคุณทางบ้านแล้วขอบคุณครับ โอเคแล้ววันนี้ครับสิ่งของที่เขาขอมาชุดร้องเพลงคาราโอเกะมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีความสามารถอย่างนี้มีสิ่งของที่อยากได้มาร้องเพลงแข่งกัน
จะบอกว่ามีความสามารถเลยครับเพี้ยนอย่างนี้ก็มาได้
ก็แข่งกับตัวเองอะแข่งกับตัวเองอะสมัครมาตู้ปนสี่สี่มนฟสายไหมกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองสี่วันนี้ขอบคุณมากมาร่วมรายการกับเราคุณสิรินหอมทวนลมขอบคุณครับ โอ้โห
คนคนข้างบ้านดูอยู่ลุ้นอย่าได้นะอย่าได้นะ
ไม่แน่แสดงว่าทุกคนก็ต้องมาได้ทุกคนต้องมาได้ขอให้ entertain ขอให้สนุกสนานร้องเพลงจากจริงใจเหมือนอย่างที่น้องเฟิร์นบอก
มีความสุขในสิ่งที่ทำ
อ่า แต่จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่คณะกรรมการของเราวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับนะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับร้องแลกไข่จันทร์ถึงศุกร์สิบเอ็ดโมงนะฮะแล้วกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ